แบบรูปรูปภาพพีระมิดแบบนี้ เราจะหาตัวเลขอะไรมาเติมกัน มาดูกันนะครับ โอ้โห ข้อนี้นะฮะ เป้าหมายของเขาคือต้องการหา x นะหา y หา z นะว่าตัวเลขคือตัวเลขอะไร แล้วก็มาแทนค่าตามนี้เลย เดี๋ยวเราดูแบบรูปนี้นะครับ วิธีการนะฮะก็เฮ้ย3กับ8ทำไงได้11อ๋อ บวกไหมวะ บวกไหมบวกไหม บวกกันนะ บวกกันนะ3บวก8ได้11นะ9กับ2ทำไงได้11 9กับ2ก็จับบวกกันได้11เอาละแสดงว่า2ตัวบวกกันแล้วได้ตัวข้างล่างนะครับโอเคนั้น8กับ9บวกกันได้17นี่ <laughs> ก็จะไปหา x นะ2บวก2ก็เลยกลายเป็น4ไปโอเค ตัวต่อมาครับก็11กับ17บวกกันกลายเป็น28 17บวกกับ21กลายเป็น28เหมือนกัน11บวกกับ4ก็กลายเป็น15ไป แล้วก็28บวกกับ28ก็เลยกลายเป็น56ไป28บวกกับ15ก็กลายเป็น30 43ไปและสุดท้าย56มาบวกกับ43 x เลยน่าจะตอบ99ไปโอ้โหมาละ1ตัวนะได้ละ1ตัว มาดูตัวต่อไปครับ เฮ้ยอันนี้มันเป็นพีระมิดแบบวงกลมอะครับอันนี้ อันหนึ่งนะฮะ ยังไงดียังไงดี ฮะ โอเค อันนี้ยังไงดีครับแถวที่หนึ่งยังไม่รู้ครับแถวที่หนึ่งก็คือเติม2มาใช่ไหมแล้วก็เติม1ซ้ายเติม1ขวา อ๋อ อันนี้เติม1ซ้ายเติม1ขวาแล้วตัวเลข3เกิดจากอะไร เกิดจาก1กับ2มาบวกกัน ได้3โอเคถูกต้องนะ2บวก1ก็กลายเป็น3เติม1ซ้ายเติม1ขวาแล้วก็บวกกันแสดงว่า1บวก3ก็จะกลายเป็น4ครับได้ y เป็น4นะ3บวก3ก็เลยกลายเป็น6ถูกต้องนะครับ3บวก1ก็กลายเป็น4ได้ y ชัดเจนนะเติมซ้ายเติมขวาเติม1ซ้ายเติม1ขวาแล้วก็ เอา1บวกกับ4ก็เลยกลายเป็น5นะครับ อันนี้4บวกกับ6ก็เลยกลายเป็น10ดังนั้น z น่าจะเป็น10แน่นอนนะครับ โอเค เรารู้แล้วนะครับว่า y เป็น 4แล้วก็ z เป็น 10นะฮะเรียบร้อยนะฮะเสร็จปั๊บนะฮะเอา x y z มาแทนค่าครับ จงหาตัวนี้ใช่ไหม x ของเราคือ 99 นะครับ y ของเราคือ 4 นะครับ มาบวกกับ อะไรนะy ของเราคือ 4 มาคูณกับ z คือ 10 แล้วสุดท้ายมาบวกกับนะบวกกับอะไร บวกกับ z z ก็คือ 10 10 คูณอะไร 10 คูณ x คือ 99โอ้ คูณรัวๆเลยครับแล้วจับบวกกัน 9 4 3 6เท่า3 9 4 3 6 ก็เป็น 39 3 9 6 เสร็จปุ๊บนะฮะเอา4คูณ10ได้ 40 อันนี้ 99คูณ10ก็ได้เป็น 990 เอาอันนี้บวกกันก่อนก็ได้ 1,000 อันนี้ 9 บวกกับ 4 เป็นอะไรครับ 30เท่า 1 10ได้ 1,000 กับอีก 30 แล้วมาบวกกับ 396 คำตอบนะครับ 396 ได้ 606 12 1 13 14 1426 นั่นเองโอเค